หลังจากที่ฝนตกเสร็จแล้วก็แม่ก็พาพ่อควานมาดูพี่คำคูณนะคะ แม่จะมาดูพี่คำคูณกันว่าเขาอยู่ยังไงเนาะ เขาเป็นยังไงบ้างเนาะเมื่อกี้ฝนตกหนักเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูกันโอ้ทางแฉะเลยนะคะ ทางแฉะๆเลย นี่นะคะทุกคนทางไปสวนของเรา ลำบากนิดนึงนะคะทุกคน
อยาก
ลื่นน้องวิวลื่น อืม ทางมานะคะ
ตรงไหน
ข้ามไป
ไม่ต้อง
ไป ไป
ไม่จะมา
ระวังล้มไป ดีๆ
เอาขาติด
น้องจะไปหาตานะคะ
รองเท้าติด
น้องวิวจะไปหาตาก่อน ให้ตามารับ เดี๋ยวตามารับ
มันแฉะมาจังเลยมันแฉะจังเลย
อ่า นี่นะคะ นู่น คนสวยของเราอยู่ตรงนู้น เป็นยังไงบ้าง อุ้ยขึ้นแล้วนะคะ วันนั้นหญ้าขึ้นแล้วที่พ่อควานตัดไป ตอนนี้หญ้าขึ้นแล้วนะคะหญ้าขึ้นแล้ว ก็ หลังจากที่ ฝนตก นะคะ เมื่อกี้ โอ้ตกหนักมากเลย เมื่อกี้ตกหนักมากๆเลย นะคะ เรามาดูว่าพี่คำคูณ นางจะแฉะไหม นางจะเล่นดินหรือเปล่าเนาะ จ้าเอ๋คำคูณ เป็นยังไงบ้าง แฉะไหมลูก โอ้ นี่นะคะ หลังจากที่ฝนหยุดตกไปแม่ก็มาดูน้องคำคูณเนาะว่าน้องเป็นยังไงบ้าง ก็ ดูลักษณะแล้วน้อง จะ happy อยู่นะคะ กับการได้เล่นน้ำฝนน้อง happy อยู่ เพราะว่าลักษณะช้างน้องโยกตัวไปมาไปมาแปลว่าเขาอ่ะ happy แต่ถ้าเขาไม่มีความสุขหรือเขา ไม่สบายนี่เขางวงจะตกนะคะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโยกไปโยกมาเดินถอยหน้าไปหลัง โอ้โอ้ happy ใช่ไหมลูก happy อยู่เนาะได้เล่นน้ำฝนอยู่เนาะใช่ไหมลูก นี่นะคะ แต่น้องก็จะหลบตอนฝนตกน้องก็จะหลบอยู่ใต้ต้นไผ่ต้นนู้นนะคะ มันจะเป็นเหมือนประมาณเป็นอุโมงค์นะคะ คุณตาทำไว้ให้เนาะคุณคุณตาก็จะเอาอ่า มีดมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาสะสางมาทำให้มันเป็นเหมือนอุโมงค์อะค่ะ ให้น้องเข้าไปอยู่ได้นะคะ มาอ่าเขาเรียกว่ามาพัฒนามา มาสะสางเลยเนาะภาษาไทยอ่าไม่ <laughs> ไม่ควรไม่ค่อยถนัด <laughs> เนาะมาทำให้น้องอยู่ได้นู่นน้องจะอยู่ตรงนู้นเลยนู่นหลบภัยอยู่ของเขาหลบฝนหลบแดดของเขาอยู่ตรงนั้นเลยตรงนั้นเขาก็จะมีต้นไผ่ใบไผ่ยอดไผ่ให้เขากินด้วยตรงนู้นนะคะ นี่นะคะ น้องก็ไม่ค่อยเล่นโคลนเท่าไหร่เนาะ เออเออไม่ค่อยเล่นโคลนเท่าไหร่เลย เล่นดินนิดๆหน่อยๆเนาะพอเป็นกระใสใช่ไหมลูก พอเป็นกระใสใช่ไหมคะ นี่ นะคะ แต่หญ้าเปียกหมดเลยของกินเปียกหมดเลย อุ้ยท้องป่องอยู่ค่ะถอยไปไหนลูกถอยไปไหนอุ้ยคันคันอุ้ยคันตาอุ้ย อุ้ยคันตา อืม คันตาบละ อืม มาแล้วไปไหนอ่ะ มานี่มาได้ยินเสียงอะไรอ่ะ ยินเสียงอะไรเนาะ เสียงแมลงเสียงนก นะคะ นี่ สบายสบายเนาะ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะเนาะว่าข้อดีของฝนก็จะทำให้เรามี เอ่ออาหารเพิ่มเนาะ มีอาหารให้เขาได้กินเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าพอฝนตกมันก็ทำให้หญ้าเราขึ้นเร็วนะคะเนี่ยเหมือนพ่อควานตัดไป เมื่อ ประมาณน่าจะอาทิตย์ที่แล้วได้มั้งขึ้นแล้วเนาะตอนนี้หญ้าก็ขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วก็ถึง เดี๋ยวประมาณอีกวันสองวันเราก็จะเอา ปุ๋ยมาหว่านนะคะปุ๋ยเราก็ตอนนี้เราก็จะมี อ่าปุ๋ยจากขี้ของเขาขี้ของน้อง ขี้ช้างนะคะเรามาใส่เป็นธรรมชาติ ให้หญ้าขึ้นเนาะ นี่ต้นหญ้าข้างหลังก็ขึ้นสวยงามเลยทีเดียว หน้านี้ก็หญ้าจะอุดมสมบูรณ์หน่อย นะคะ หญ้าน้องอุดมสมบูรณ์หน่อยนะคะหน้านี้มีหญ้าให้กินเยอะหน่อยเพราะว่าฝนตกก็จะทำให้หญ้าขึ้นเร็วเราก็จะได้ตัดให้น้องแล้วก็ อ่ะน้องหญ้าก็จะขึ้นอีกรอบหนึ่ง อืมได้กินหลายรอบเลย หลายตอเลยนะคะ ค่ะ มาแล้วลูก อุ้ยพุงป่องเลยกินอิ่มเหรอลูก กินอิ่มเหรอพุงป่องเลยอ่ะไหนแม่ดูซิดูพุงดูพุงป่องป่องซิ อุ้ยอุ้ยพุงป่องเลย นี่เรื่องอาหารนี้ ครอบครัวเราไม่เคยปล่อยให้น้องได้อดนะคะ ครอบครัวเราจะต้องหาอาหารมาให้น้องกิน ให้ได้ ไม่เคยต้องปล่อยให้อดนะคะ แม้จะไกลขนาดไหนก็ต้องไปตัดมาให้น้องอยู่ได้ พวกเราอ่าเลี้ยงช้างก็เลี้ยงเขาก็เหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวน่ะเนาะ เราก็รักเขาอะค่ะ นี่ทุกๆคนในวิถีชีวิตของ ชนชาวกวยทุกคนในหมู่บ้านก็อย่างนี้แหละค่ะ เลี้ยงช้างก็เหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวเราคนหนึ่งเนาะ นี่เป็นยังไง สบายเหรอ เย็นสบายเหรอ ค่ะ นี่นะคะ เอ๊ะพ่อไปไหนเนาะ พ่อไปหาอะไรมาสางน้ำหรือเปล่า ค่ะ นี่นะคะ แม่ก็มาอัปเดตน้องหลังจากที่ฝนตกว่าน้องจะอยู่ยังไง ตอนแรกแม่ก็แอบเศร้าอยู่กลัวอยู่ว่าน้องจะอ่าเศร้ากลัวหรือเปล่า แต่พอมาดูปฏิกิริยาของน้องแล้วก็ อ่าเห็นแล้วว่าน้องก็ happy อยู่เนาะ นี่ค่ะน้อง bye bye นะคะ bye bye นะคะคำคูณเดี๋ยวแม่ไปดูพ่อก่อนพ่อเขา ไปหาอะไรมาหรือเปล่า bye bye นะคะลูก bye bye ก่อนเร็ว bye bye ก่อนเร็ว bye bye ก่อนยกตัว bye bye ก่อน bye นะคะลูก bye bye ค่ะ bye bye ค่ะทุกคนค่ะ bye bye ค่ะ